สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับผัดผักบุ้งดำมากจ้า แล้วก็น้ำพริกมะนาวค่ะ เป็นน้ำพริกเดิมจากคลิปที่แล้วนะคะ มันเหลือค่ะ มิ้นก็เลยเอามากิน แล้วก็ผักก็ผักเดิมเลยค่ะ คือเหลือทำ ถ้าเกิดทำน้ำพริกถ้วยใหม่ใช่ไหม มันก็จะเหลือ เหลือแบบเหลือเต็มไปหมด แล้วไม่มีน้ำซุปด้วยนะ อยากเอาน้ำพริกมะนาวมาขยำข้าวกินค่ะ ทุกคนดู ดูสิ สีแบบว่าน่าแสบมือเนาะ <laughs> กลิ่นมะนาวหอมมาก กินกับลูกเนียงค่ะทุกคน ลูกเนียงที่ทุกคนชอบตามหา <laughs> ผักบุ้ง วันนี้เหมือนกินเจเลย ผัดผักบุ้งอร่อยมาก เป็นผัดผักบุ้งนาค่ะทุกคน ชะอม ได้ใส่ชุดอะไรไป เหม็นดีมากเลยอะ แต่ว่าเวลาต้มแล้วกลิ่นไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยวปรับกล้องใหม่ ทุกคนน่าจะมองไม่เห็นไอ้นี่ ถ้วยข้าว นี่ ปรับใหม่ นี่ค่ะทุกคน ปรับใหม่ มองเห็นกว่าเดิมไหม เป็นคนที่ผัดผักบุ้งได้อร่อยมาก ชมตัวเองค่ะ ลูกเนียง นางเอกของทุกคน ลูกยังหมดกระปุกแล้วนะ อีกกระปุกนึงเหลือประมาณสองสามเม็ดอะ ช่วงนี้มีแต่ลูกเนียงแก่ๆก็เลยไม่ได้เอามาดองค่ะทุกคน ตำลึง ที่มันไม่ได้ทำน้ำซุปเพราะว่าทำไม่ทันละ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จมันก็ไปต่างจังหวัดค่ะ เดินทางตอนคืน ตอนนี้กินข้าวตอนเย็นนะ มื้อเนี้ยปกติมิ้นกินข้าวแบบมื้อเที่ยงนะคะ ตำลึงนี่มีประโยชน์ไหม น่าจะมีแล้วมั้ง ผักสีเขียว แต่อร่อยมากเลย พยายามกินผักให้หมด เดี๋ยวไปเติมข้าวนิดหนึ่งทุกคนมันอร่อยมาก ไปเอาข้าวมาค่ะทุกคน มันอร่อยอ่ะ จริงๆอ่ะมินชอบกินแบบนี้นะ คือกับข้าวไม่ต้องมีอะไรเยอะมีแค่น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย เวลามีกับอ่ะมันทำให้มินกินข้าวได้น้อยค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปกินกับไง เดี๋ยวนี้ห่อไปต่างจังหวัด รอบนี้ดองลูกเนียงคือดีมาก กรอบทุกเม็ดเลย ถ้าดองลูกเนียงไม่สำเร็จใช่ไหม นิ่มๆก็เน่าค่ะ ของมันสำเร็จ คือกรอบ
คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน หลังจากนาทีนี้นะคะ ไมค์ดับสนิทเลยค่ะ บางคนอยากรู้ว่าทำไมถึงติดไมค์นะคะ ก็ฟังจากเสียงที่เวลาไม่ติดไมค์ได้เลยค่ะ อรรถรสหายไปเลยค่ะทุกคน เสียงกรอบไม่ค่อยได้ยินนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นเหตุผลของการติดไมค์นะคะ จริงๆ คลิปนี้นะคะ เสียงเงียบเลยค่ะ แต่ว่ามิ้นเพิ่มเสียงเอาตอนตัดต่อนะคะ
มะเขืออ่อนเวลาเราเก็บไว้นานเม็ดมันก็จะดำ แต่ก็ยังกินได้ ไม่อิ่มแล้วเนี่ย อร่อยมากเลยอ่ะทุกคน เป็นคนที่แบบว่าไม่มีกับข้าวอะไรอ่ะ คือจะกินข้าวได้อร่อยมาก โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ